หัวข้อความน่าจะเป็น ในกรณีที่ S คือปริภูมิตัวอย่างหรือ Sample Space ซึ่งเป็นเซตจำกัด สมาชิกทุกตัวของ S มีโอกาสเกิดขึ้นเท่ากัน E เป็นเหตุการณ์ที่เป็นสับเซตของ Sample Space ค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E P วงเล็บ E เราสามารถที่จะหาได้จากการที่เรารู้ เอ็น อี คือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ และเรารู้ เอ็น เอส คือจำนวนสมาชิกของ Sample Space พบว่า พี อี จะเท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส ความน่าจะเป็นคือจำนวนที่จะบอกให้ทราบว่าเหตุการณ์ที่สนใจนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด เรามาดูสมบัติของความน่าจะเป็นนะคะ เมื่อ S เป็นปริภูมิตัวอย่างและ E เป็นเหตุการณ์ใดๆ เราพบว่าค่าของความน่าจะเป็นจะมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์หมายถึงเหตุการณ์นั้นไม่เกิดแน่ๆ และเท่ากับหนึ่งหมายถึงเหตุการณ์นั้นเกิดแน่นอน ค่าของความน่าจะเป็นจึงมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ความน่าจะเป็นของ Sample Space เป็นหนึ่ง ความน่าจะเป็นของเซตว่างคือเหตุการณ์ที่ไม่มีโอกาสเกิดแน่นอนเป็นศูนย์ เราลองมาดูโจทย์ในการคำนวณในการแก้ปัญหาความน่าจะเป็นนะคะ ข้อนี้บอกว่าเรามีสลากชื่อนักเรียนทั้งหมด สามสิบ คน ประกอบด้วยนักเรียนชาย สิบแปด นักเรียนหญิง สิบสอง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราจับสลากแล้วได้ชื่อนักเรียนชาย ในการคำนวณหาค่าความน่าจะเป็น นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ว่า Sample Space ก็คือการสุ่มเลือก นักเรียน หนึ่ง ชื่อจาก สามสิบ ชื่อ Sample Space ก็คือ สามสิบ ซี หนึ่ง นะคะ และเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือ เราจะได้ชื่อของนักเรียนชาย เราพบว่ามีนักเรียนชาย สิบแปด เราสุ่มเลือกมา หนึ่ง ก็คือ สิบแปด ซี หนึ่ง สามสิบ ซี หนึ่ง ก็คือ สามสิบ และ สิบแปด ซี หนึ่ง ก็คือ สิบแปด เราก็หาค่าความน่าจะเป็นได้เท่ากับ สิบแปด ส่วน สามสิบ หรือถ้าตัดทอนก็ได้เศษ สามส่วนห้า นั่นเอง โจทย์ข้อเดิมแต่เราสนใจเหตุการณ์ที่เราจะสุ่มแล้วได้นักเรียนหญิงค่าความน่าจะเป็นในการสุ่มเลือก sample space ก็คือ สามสิบ เลือกมา หนึ่ง แต่เหตุการณ์ที่เราจะได้นักเรียนหญิงนักเรียนหญิงมี สิบสอง เราก็สุ่มเลือกมา หนึ่ง ก็คือได้ค่าความน่าจะเป็นเป็น สิบสองส่วนสามสิบ นักเรียนก็สามารถตัดทอนได้เศษสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เราก็จะพบว่าโอกาสที่เราได้นักเรียนหญิงเป็นเศษสองส่วนห้าในขณะที่นักเรียนชายเป็นสามส่วนห้า เพราะนั้นโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่เราสุ่มแล้วได้นักเรียนชายจะเป็นยังไงกว่าคะ มากกว่านั่นเอง
โจทย์ข้อสอง หวานเย็นสุ่มหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกจากถุงใบหนึ่งในถุงมีลูกปิงปองสีแดงสิบห้าลูก มีลูกปิงปองสีขาวเหลืองเขียวฟ้าดำอย่างละหนึ่งลูกนั่นหมายความว่าในถุงเราสุ่มหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกจากทั้งหมดมียี่สิบลูก ความน่าจะเป็นที่โจทย์ให้หาก็คือหยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีแดง นั่นหมายความว่านักเรียนก็จะต้องหาจำนวนของเหตุการณ์ในการสุ่มหยิบลูกปิงปองให้ได้สีแดง สีแดงมีสิบห้าลูกนะคะ หยิบมาหนึ่งลูก ส่วน สองจุดสอง บอกไม่ให้ได้สีดำ เพราะนั้นการที่นักเรียนสุ่มหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกไม่ให้ได้สีดำก็เอาสีดำออกนะคะทำให้เหลือสีอื่นเป็นการสุ่มมาหนึ่งลูกจากสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำ อันนี้คือข้อ สองจุดสอง ข้อ สองจุดสาม บอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกปิงปองสีดำหรือสีขาว หยิบยังไงคะ นักเรียนก็หยิบสีดำมาหนึ่งหรือสีขาวนะคะ ก็คือในสองลูกนี้ให้หยิบมานะคะ จะได้สีดำหรือสีขาว อ่ะ นักเรียนใช้เวลาในการคิดหา sample space นะคะ จากการสุ่มหยิบ หนึ่งลูกจาก ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ เลือกหนึ่ง ก็คือได้ ยี่สิบ วิธีนะคะ อันนี้ก็คือ sample space ให้ได้ลูกปิงปองสีแดง สีแดงมีกี่ลูกคะ สิบห้า ลูกหยิบมาหนึ่งลูก ก็คือ สิบห้า เลือกหนึ่ง ก็คือ สิบห้า เพราะนั้นข้อ สองจุดหนึ่ง ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกปิงปองสีแดงก็คืออะไรนั่นเองคะ สิบห้า ส่วน ยี่สิบ ตัดทอนได้เศษสามส่วน สี่ อ่ะเพราะนั้น sample space ยังคงเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ได้ลูกปิงปองสีดำไม่ได้สีดำก็คือสีอื่นเพราะฉะนั้นสีดำมีหนึ่งลูกตัดเป็นสีอื่นๆรวมแล้วก็คือสิบเก้าลูกนั่นเองทำให้สิบเก้าเลือกมาหนึ่งได้สิบเก้าความน่าจะเป็นของ อี สอง นะคะก็คือสิบเก้า หารด้วย จำนวน sample space ก็คือยี่สิบอ่ะ ข้อ สองจุดสาม ได้ดำหรือขาวก็ได้เพราะฉะนั้นเรามี ลูกปิงปองอยู่สองลูกที่เป็นดำหรือขาวนะคะนักเรียนก็หยิบดำมาหนึ่งลูกก็ได้หรือจะหยิบขาวมาเพราะว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องมันเป็นทางเลือกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือได้สองวิธีเพราะนั้นหารด้วย sample space คือยี่สิบคำตอบก็คือได้หนึ่งส่วนสิบ
ข้อนี้บอกว่าเรามีลูกแก้ว สิบสาม ลูก สีแดง หก ลูกต่างกันนะคะ สีขาว สี่ ลูก และสีเหลือง สาม ลูก สุ่มหยิบลูกแก้วมา หนึ่ง ลูก ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกแก้วสีเหลือง เพราะฉะนั้นในการหาความน่าจะเป็นก็คือในการหา sample space ก่อนในการหยิบลูกแก้ว หนึ่ง ลูกจาก สิบสาม ลูก แต่เราสนใจเหตุการณ์ที่จะได้ลูกแก้วสีเหลืองนะคะ สมมุติให้เป็น อี หนึ่ง เพราะนั้น เอ็น เอส คืออะไรคะ สิบสาม เลือกมา หนึ่ง และเหตุการณ์ที่ได้ลูกแก้วสีเหลือง สีเหลืองมี สาม ลูก ก็เลือกมา หนึ่ง ลูก นักเรียนเอาค่าจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวน sample space นักเรียนก็จะพบว่า สาม เลือก หนึ่ง ก็คือ สาม สิบสาม เลือก หนึ่ง ก็คือ สิบสาม เพราะนั้นค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะได้ลูกแก้วสีเหลืองจึงเป็น สาม ส่วน สิบสาม นั่นเอง เหตุการณ์สุ่มเลือกลูกแก้วหนึ่งลูกนะคะ แต่เราสนใจความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกแก้วที่ไม่ใช่สีแดง เพราะฉะนั้น sample space ของการสุ่มหยิบลูกแก้วหนึ่งลูกก็จะเป็นการสุ่มจาก สิบสาม ลูกเลือกมาหนึ่ง แต่ได้ลูกแก้วที่ไม่ใช่สีแดง คำว่าไม่ใช่สีแดงหมายถึงนักเรียนก็อาจจะได้สีขาวหรือสีเหลือง ทำให้การหา sample space นั้นเหมือนเดิม แต่ลูกแก้วที่ไม่ใช่แดงก็เกิดจากขาวกับเหลือง ก็คือ เจ็ด ลูก นักเรียนเลือกมา หนึ่ง ลูก นักเรียนหาค่าความน่าจะเป็นเอาจำนวนเหตุการณ์ที่ไม่ใช่สีแดงได้ เจ็ด วิธี และก็หารด้วย sample space ก็คือ สิบสาม เหมือนกับข้อ สามจุดหนึ่ง นั่นเอง